แล้วเราก็เดินทางมาถึงบทที่ 5 กันแล้วนะคะสำหรับบทนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เทคนิคของการตัดสินใจจ่ายเงินลงทุนกันไอ้เจ้าการตัดสินใจจ่ายเงินลงทุนเนี่ยนะคะก็คือเราอาจจะเคยได้ยินนะคะคำที่เรียกว่า capital budgeting นะคะก็คือการลงทุนในสินทรัพย์บางอย่างนะคะซึ่งไอ้เจ้าการลงทุนในสินทรัพย์เนี้ยมันเป็นยังไงมันสำคัญยังไงและเราจะตัดสินใจยังไงดีเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในบทนี้ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาทบทวนกันนิดนึงเนาะว่าที่เราเรียนกันมาในบทที่แล้วเนี่ยถ้ายังจำได้นะคะเราก็จะมีการคุยกันในเรื่องของฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของงบการเงินนะคะก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งของสินทรัพย์ใช่ไหมคะและด้านขวาก็คือจะเป็นส่วนของหนี้สินและส่วนของเจ้าของซึ่งเราเรียกมันว่าเงินทุนเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เรียนมาในบทที่แล้วก็คือการหาที่มาของเงินทุนแล้วก็ต้นทุนของเงินทุนนะคะว่าแต่ละที่มาเนี่ยมันมีต้นทุนยังไงแล้วเราก็เอามันมาถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักกันเนาะออกมาเป็นอัตราถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักหรือว่าที่เรียกว่า WACC นะคะเพื่อให้ทราบว่าต้นทุนทางการเงินที่เป็นส่วนของทุนของเราเนี่ยมันมูลค่าเท่าไหร่นะคะทีนี้นะคะไอ้เจ้าฝั่งของสินทรัพย์เนี่ยตัวแทนของสินทรัพย์ในบทนี้นะคะก็คือ capital budgeting หรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์นั่นเองนะคะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าสองข้างนี้ตัวแทนของมันคืออะไรก็จะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าฝั่งของ capital budgeting เนี่ยจะ generate รายได้เท่ากับอัตราส่วนของที่มาของเงินทุนของเราหรือเปล่าถ้ามันมากกว่าก็คือควรลงทุนหรือถ้ามันน้อยกว่าเราควรไม่ลงทุนหรือเปล่านะคะแล้วทีเนี้ยการที่จะหาเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ generate ได้เนี่ยจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ